พามาดูสภาพแปลงนาบางกระทุ่มนะครับ ตอนนี้น้ำก็ได้ลดเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ข้าวล้มตามน้ำเสียหายหมดเลย 10 ไร่นะครับ แปลงนี้ลงทุนไปประมาณ 15,000 16,000 ก็ไม่ได้คืนเลยนะครับ สภาพก็อย่างที่เห็น เหมือนนาล้างเลย จากแปลงนาที่เคยมีข้าวเต็มนานะครับ พร้อมรอที่จะเกี่ยว พอน้ำมาแค่นั้นเอง ท่วมมิดรวงหมดเลยนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่ม ลดเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว รอบข้างเขาก็เริ่มปั่นนาเตรียมทำใหม่แล้วนะครับ เหลือแปลงของผมแปลงเดียวเพิ่งจะมาเห็น คนข้างๆก็โทรไปบอกว่าให้มาดูนาหน่อยก็เลยขับรถมาดู สภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ข้าวล้มตามน้ำเสียหายหมดเลย แปลงที่เคยพายเรือมาให้ดูเนี่ยครับ ก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่า น้ำคลอง เนี่ยครับ น้ำคลองเนี่ย ยังหนุนเข้านาอยู่นะครับ ยังระบายน้ำออกตรงนี้ไม่ได้ เพราะตรงนี้จะเป็นที่ระบายน้ำทิ้ง ระดับน้ำยังเสมอกันอยู่นะครับ ยังทำอะไรไม่ได้ ถ้าเกิดปั่นก็ต้อง ปั่นหมักปั่นทิ้งไว้ก่อนนะครับ เนี่ยสภาพคลอง นี่เรายืนอยู่บนหัวคะนาครับเนี่ย ปกติที่ว่าท่วมนี่ก็คือท่วม หัวคะนานี่เลย อันนี้น้ำลงแล้วหญ้าก็เลยขึ้น สภาพ เสียหายโดยสิ้นเชิงนะครับ เสียดายมากเลยผมรอบนี้ข้าวดีด้วย แล้วก็ใช้ทุนน้อยมาก ล้มเสียหายหมดเลยนะครับ ไปกับน้ำหมดเลย เดี๋ยวต้องหารถมาปั่นใหม่นะครับ ปั่นทำอะ ยำใหม่ก็คงประมาณต้นธันวาแหละครับ แต่ก็คงจะต้องหารถมาปั่นหมักฟางไว้ก่อน เพราะว่า ข้าวทั้งนาเลยมันเยอะครับ ต้องปั่นหมัก ปั่นให้มันเปื่อยเน่าก่อน นี่ครับนี่จะเป็นสภาพข้าวนะครับ แช่น้ำนานเน่าเลย ครับ เน่าเปื่อยเลย นี่ อันนี้ก็คือ เนี่ยที่ผมบอก แช่น้ำนานนะครับ เห็นป่ะ งอกเลย งอกคารวงเลยนะครับเนี่ย นี่ครับงอกคารวงเลย เป็นต้นเลย เนี่ยรวงข้าวนะครับเนี่ย นี่ครับเห็นปะ งอกคารวงเลยทั้งพื้นเลยนะครับเนี่ย ล้มเสียหายหมดครับ เขียวๆนั่นก็คือข้าวที่มันงอกครับเนี่ย งอกคารวงขึ้นมาแช่น้ำ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม